สวัสดีสมาชิกดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีในช่วงโซเชียลดิสแทซิ่งแบบนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็คิดถึงสมาชิกทุกคนนะฮะวันนี้ฮะวันที่อินดีมพบรอบ2ปีนิดนี้แล้วนะฮะก็อยากจะขอบคุณสมาชิกทุกคนฮะและอยากจะมีเรื่องราวมาบอกครับผมอยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกทุกคนมาเป็นตาร์ของอินดีกันนะครับการเป็นตาร์ของอินดีเนี่ยเปรียบเสมือนการเป็นหุ้นส่วนของอินดีเลยนะฮะเพราะเราจะแบ่งรายได้ฮะ จยากรายได้ของกินดี้ทั่วโลกให้กับสตาร์ทุกคนฮะที่ผมกล้าพูดแบบนี้และกล้าที่จะแบบแบบนี้ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายัคงไม่แน่ใจเท่ากับวันนี้ฮะวันที่อินดีครบรอบ2ปีและยอดขายเติบโตขึ้นในทุกๆเดือนฮะเราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนฮะแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรแต่อินดีโตสวนกระแสของโควิดฮะถ้าเป็นไปได้ถ้าโอกาสทุกคนสามารถทําได้อยากเชิญชวนทุกคน มาเป็นสตาร์ของอินดีนะฮะและครบรอบ2ปีกว่าๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนฮะที่ทําให้อินดีมีวันนี้ได้และเติบโตไปรด,ด้วยกันอย่าลืมนะฮะเราไม่ได้เป็นแค่พนรูจับกันอย่างเดียวแต่เราจะเป็นสตาร์ของกันและกันครับ